นี่นะคะก็มาติดตาม แม่ค้าคนสวยนะคะ เห็นไหมคะสวยไหมคะนี่ แม่ค้าอย่างสวยเลยค่ะ ชุดขายชุดอยู่ตรงนี้หน้าโรงพยาบาลค่ายนะคะนะขายแพงไหมคะชุดนี่เผื่อคนไหนสนใจ
อ๋อก็ชุดละ100ค่ะตัวละ 100
ชุดน้อยเห็นไหมคะกระโปรงหนึ่งก็สวยช่วยจับกระโปรงซี่ให้ดูหน่อย นะคะเห็นไหมแม่ค้าก็ยังสวยเห็นไหมคะน่ะ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ชุดละ100เองใช่ไหมคะ
ค่ะ 100เดียวก็จะเป็นพวกงานมือสองอะค่ะ
ใครสนใจค่ะ โอเค สวยมากเลยค่ะ งานมือสองก็สวยคนใส่ก็สวยนะเห็นไหมคะ
ค่ะก็จะใส่ของที่ร้าน
surrender surrender เลยค่ะถอยมาก่อนจะได้เห็นทั้งตัวนะคะ อย่างสวยเลยค่ะ ตรงนี้ก็ขายชุดชั้นในนะคะ
ขอโทษนะคะหนูไม่ชอบออกสื่อ
ไม่เป็นไร อันนี้ก็ชุดชั้นใน รองเท้านะคะเนี่ย
ขอโทษนะคะ
ได้โฆษณานะอยู่หน้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เสื้อผ้า หน้าโรงพยาบาล เขาบอกก็เพิ่งเปิดนะคะ โควิดเขาก็หยุดกันค่ะ หน้าโรงพยาบาลนั่นนะขายเสื้อผ้า เป็นไงคะโควิดขายดีไหม หลังเปิดแล้ว
เงียบอยู่ค่ะ
เงียบอยู่ใช่ไหมคะตอนโควิดหยุดไหมคะตรงนี้
อะไรนะคะ
ที่ร้านนี่หยุดไหมตอนโควิด หยุดเปิดได้กี่วันแล้วคะ
อันนี้ก็เปิดได้2-3 อาทิตย์แล้วค่ะ
ขายดีไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเงียบ
ยังเงียบอยู่ใช่ไหมคะค่ะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะนี่หน้าโรงล่าร้านมินิมาร์ทนะคะ
รอแม่ก่อนได้ไหมคะ
ไม่เป็นไรลูกพูดไปถามนี่เนี่ยร้านนี้ก็ร้านวัยรุ่นนะคะมาช่วยคุณแม่ขายนะคะนี่
อ่า
นะคะ เป็นยังไงคะช่วงโควิดเป็นยังไง ขายดีไหม
ก็พอได้ค่ะ
ค่ะหลังโควิดเปิดตลาดแล้วเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ของร้านนี้ก็สวยของครูมาซื้อประจำ แต่วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาให้ลูกสาวมาขายแทนนะคะ เก่งมากเลยลูกช่วยแม่ทำมาหากินนะคะ วัยรุ่นสู้ชีวิตเห็นไหมคะนี่เพชรพลอยมีแต่สวยๆมาซื้อนะคะ อยู่ตลาดหน้าโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ